สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องไทเลยจะมาแบ่งปันบอนสีเช่นเคยนะคะ กระถางไซส์สี่ สามต้นร้อยทุกชนิดทุกสายพันธุ์ นะคะค่าจัดส่งหกสิบบาท ขอรับยอดขั้นต่ำสองร้อยบาท นะคะ ก็ ตัดยอดทุกๆสิบสองกระถางนะคะ สิบสองกระถางหกสิบบาท เพราะว่า บอนสีของเราต้นสูงนะคะต้นสูงเราก็ จะส่งแบบให้เขาปลอดภัยที่สุดนะนะคะห่อด้วยกระดาษลังนะคะ มาดู ตัวแรก ราตรีประดับดาวเนี่ย เขาสูงนะเนี่ยนะคะ เนี่ย ต้นใหญ่พออยู่กระถางเล็กอ่ะ เขาควรจะได้ขยับขยายตัวเองเนาะเขาก็จะมีลักษณะอย่างเงี้ย ใบไหม้นะคะแย่งอาหารกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ละใบ ผัดนะคะ อาหารหมดไม่ใช่แย่งอาหารมีต้นเดียวนะคะถ้าหลายต้นก็จะแย่งอาหารราตรีประดับดาวสามต้นร้อยนะคะขุนสารชาวบ้านบางระจันนะคะกัดมาแล้วสามต้นร้อยนะคะหนุมานจองถนน กระดูกขาวสามต้นร้อยนางสวาหะกัดแบบนี้นะคะ กัดแบบนี้แม่หนุมานนะคะสามต้นร้อยเรามีพายเพชร พายเพชรนี่ก็จะเหลือต้นเล็กนะคะ อ่า สามต้นร้อยนางวาลีเขาจะกัดแบบเนี้ยเป็นบอนขาวกัดขาวจะสวย อ่าสีขาวเนี่ย จะสวยนะคะถ้าอยู่เป็นหมู่เหล่าเนาะ ไกลทองเหลือสองกระถางนะคะกัดมาแล้ว สามต้นร้อยเรามีมัคควานรังสรรค์นะคะ มัคควานของสวนเราน่ะคือเขาจะต้นแม่เขาทนแดดทนฝนน่าจะกลายไปแล้วแต่เวลาเขากัดกระดูก โชว์สวยงามมากนะคะ บึงการสามต้นร้อยนะคะเรามี อ่านางกิมิทาเทวีอันนี้มาแยกหน่อนะคะตับนางสงกรานต์ ก็จำไม่ได้ว่าวันไหนนะคะนางกิมิทา ก็จะมี อ่า นายมั่นปืนยาวเนี่ยเขากัดมาแล้วแต่จะมีต้นละสองก้านแจ้งไว้ก่อนนะคะ ก็จะมีพระนารายณ์ อันนี้สวยนะคะแบบนี้เลยนะคะมีอยู่กระถางหนึ่ง สามต้นร้อยเช่นกันนะคะ ทศกัณฐ์ก็เช่นกันกัดมาแล้วแต่ต้นละสองก้านอย่างเงี้ยนะคะก็จะใบก็ แบบนี้นะคะ คือเขาต้นสูงกว่า เขาต้นสูงดิน ดินน่าจะเริ่มหมดแร่ธาตุแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขุนสามชนเจ้าเมืองชอดอยู่พม่านะคะ สามต้นร้อยอันนี้เจ้ากรุงอังวะก็อยู่พม่าเช่นกันนะคะสามต้นร้อยราชินีเงินแสนนะคะเจ้าจักรพรรดิ น่าจะส่งได้กระถางหนึ่งนะคะ สองใบสามต้นร้อยขุนศรีโคจโคงเราก็มีเยอะ นะคะเดี๋ยวจะหาต้นที่ กัดสวยๆให้นะคะมีไม้แยกหน่อด้วยนะคะ อ่าอันนี้เพชรพันล้าน เพชรพันล้านนะคะเขาจะกัดคล้ายฮกหลงอ่ะ กระดูกขาวใหญ่ กัดชมพูกระดูกขาวใหญ่สวยนะคะสามต้นร้อยมีเพชรเจ็ดสีบอลด่างบอลป้ายเขาจะโตช้าเนาะเพราะเขาด่างเขาป้ายนะคะสามต้นร้อยถ้าไม่ด่างไม่ป้ายก็อย่างเงี้ยโตเร็ว เท้าลำไพนี่ก็สุดๆโทรมๆไปแล้วนะคะ พระนคร ก็มีแค่สองใบนะคะ มุมนี้บอลสีไม่ค่อยสวย อ่ะมาดู มาดูตัวนี้ เนี่ยนางเสือดาว เนี่ยกัดมาอย่างเงี้ยนะคะมีมีก้านเดียว แต่แข็งแรงนะเขาต้นสูงสามต้นร้อยหนุมานขัดสมาธิเหลือสองสามกระถาง อ่าม้าสีหมอก ม้าขุนแผนนะคะ สามต้นร้อย นาอ่าอ่าอ่าอะไรนะ จังหวัดมุกดาหารเนี่ยมีสองก้านนะคะสามต้นร้อยเรียกทรัพย์นะคะสามต้นร้อย เรามีเนี่ยมหาชาติ แต่ต้นอย่างเงี้ยสองใบหนึ่งโหลด ทยอยออกมานะคะเรามีจำกัดจะแบ่งให้สักสองกระถางแล้วกันเนาะแต่ต้นเล็กนะคะ รัตนสิน สามต้นร้อยป้ายมาอย่างนั้นเลยสวยๆ พระพันวษา กษัตริย์เรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะแล้วก็มี ม้ากันทกะม้าเจ้าชายสิทธัตถะนะคะพระพุทธเจ้า มนต์สวรรค์หน้านี้สามต้นร้อยนะคะหน้าแผงนี่สวยนะคะ สีเขียวใบกลมเหมือนกันนะคะสามต้นร้อยศิลาหุ้มทองแบ่งให้สองกระถางนะคะสามต้นร้อย เขาแผงอะนะคะ เพชรบ้านปทุมก็แผงไม่ป้ายนะคะสามต้นร้อยมีหน้าเขียวมีหน้าแบบนี้อ่อนๆเทพกนกสามต้นร้อยต้นสูงและมีฟอร์มกอด้วยฟอร์มกอจะต้นเล็กเพราะแย่งอาหารกันนะคะมหาราชป้ายแดงเอ้ยมหาราช มหาราชแผงแดงนะคะสามต้นร้อยหรือสองสามกระถางเนาะ จะมี เอ่อ หลวงราชเสน่หา ประมาณนี้นะคะสามต้นร้อย มี จังหวัดหนองบัวลำพูนี่เขาขาวๆอย่างนี้สวยนะ เอาไปทำเป็นฟอร์มกอบอกเลยว่าต้นสูงมากนะคะ นาลายเรืองภพเหลือสามกระถางนะคะ สาวสันกำแพงนี่แต่กอดีนะคะเขาบอก สามต้นร้อย แล้วก็ ม่านนางพิมพ์ก็สามต้นร้อยนะคะมีชายชนป้ายมาแบบเนี้ย นะคะสามต้นร้อยมีสองกระถางนะ ก็จะมี นางสุชาดา แต่พุทธประวัตินะคะผู้ที่ถวายข้าวไม่ทุปายาตให้พระพุทธเจ้าก่อนตรัสรู้นะคะเดี๋ยวมีกระถางหนึ่งธาตุบางแก้ว องค์หญิงทอฝันบนป้ายเนี่ยแบ่งให้หนึ่งกระถางมีสองก้านแล้วสวยนะคะเทพเทวฤทธิ์หนึ่งกระถางนะคะ องคุลิมาน ตัดนิ้ว นะคะหนึ่งพันนิ้วสะสมนิ้ว หนึ่งพันนิ้วเหลือหนึ่งนิ้วนะคะพระอรหันต์ด้วยนะเนี่ย อันนี้ มหาชาติเนี่ยแต่พุทธประวัติมีสิบสามกันเนาะ ชาติสุดท้ายนะคะก่อนจะไปเป็น ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะมหาชาติสิบสามกันเนี่ย นะคะ เนี่ยเขาจะกัดแดงอันมีอยู่กระถางหนึ่งนะคะแบ่งให้สองกระถางเนี่ยองค์หญิงทอฝัน เอามาแบ่งนะเนี่ย เอามาแบ่งมีสองกระถางสามต้นร้อยรีบทักมานะคะ ขุนศรีโคชคงเนี่ย มีสวยกว่านี้อยู่สามต้นร้อยนะคะแต่ละแม่กุสุมาใบยาว หน้ากว้างนะคะ กุสุมาหน้ากว้างตับจังหวัดเหลือสองกระถางเนี่ยจังหวัดประจวบนะคะคีรีขันธ์ เท้าจันทชนสองกระถางเนี่ยสวยๆเมษายนสองกระถาง เหลือสองกระถางนะคะพระโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้านะคะผู้มีอิทธิฤทธิ์มากมากกัดมาหมดแล้วนะคะสามต้นร้อยงามวงวานสามต้นร้อย อันนี้อะไร เนี่ย หนองบัวลำพูอ่ะอยู่รวมกันอย่างเงี้ยสวยนะคะแล้วไปทำฟอร์มกอ อันนี้มีบางใหญ่ บางใหญ่กระถางหนึ่งเดี๋ยวแยกออกมา เอาไว้ไหนดี ไว้มุมนี้นะคะ บางใหญ่ อ่าแบ่งให้ละกันเพิ่งออกมานะคะสามต้นร้อย นางไหม อันนี้ถ้าใครจะรับแบบถอดกระถางนะคะ ล้างราก หกต้นร้อยนะคะโอ้ต้นใหญ่มากต้นสูงใหญ่ นะคะ เนี่ย ไก่เกษมทรัพย์กระถางหก หนึ่งร้อยบาทนะคะ เนี่ยคุณศรีโคชคงจะส่งต้นนี้ให้นะคะ ฮกหลงเพชรพันล้าน เพชรพันล้านตอนแรกใบเขียวกระดูกขาวใช่ไหมคะถ้ากัดมาก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ